สวัสดีค่ะทุกคนยอนนะคะ วันนี้ยอนชวนเคสทีมกับจีนะคะ
สวัสดีครับทีมนะครับ
สวัสดีค่ะชื่อซีค่ะ
วันนี้ยอนจะถ่ายคลิป part สอง ยอนสงสัยที่ไทยแล้วก็คนไทยนะคะ ทุกคนรอนานมากใช่ไหมคะ
นานมาก
part แรก engagement ดีมากนะยอน
ใช่ เขียนคอมเมนต์เยอะๆด้วยเลย
อืม
ยอนเอามาคำถามครั้งนี้ก็เยอะด้วย
อืม
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราไม่รู้คำถามเลยเหมือนตอนที่แล้วเลย
ใช่ แต่ครั้งนี้ยอนชวนคุณสีด้วยค่ะ ก็น่าจะ คิดด้วยกันแล้วก็ตอบด้วยกันได้
โอเคแปลว่าคำถามยากใช่ไหม
ไม่ยากไม่ยาก ไม่ยาก แต่ตอนนี้ยอนอยู่ที่ไทยประมาณ เก้า ปี ใช่ปีที่ เก้า ก็เลยน่าจะชินเรื่อยๆแล้วแต่ยังมีสงสัยเยอะก็เลยยอนเอามาคำถามนะคะ
อืม อืม อยู่เก้าปียังจะสงสัยอีกเหรอ
เออ
ใช่ ทำไมคนไทยเวลาไปเที่ยว ไม่ใช่ว่าแค่สองคนสามคนอะเป็นกรุ๊ปเยอะๆ อันนี้กรุ๊ปคือว่าไม่ใช่แพ็กเกจนะ
ทำไมคนไทยชอบไปเที่ยวเป็นกลุ่มใช่ไหม
อืม
ใช่
แล้วก็เอาเพื่อนแม่ไปด้วยด้วยบางที
อ้าว
ใช่
แล้วคนเกาหลีไม่ไปเป็นกลุ่มเหรอ
เพื่อนมหาลัย หรือว่าเพื่อน middle school
เออ
เป็นจริงๆมีเด็ก
mutual friend ที่ต้องรู้จักกัน
ใช่ไม่ใช่เป็นเด็ก
อ่าอ่าไปเที่ยวคนเดียวมันเหงาอ่ะคือในมุมคนไทยนะหลายๆคนแบบว่าเวลาไปเที่ยวกันสมมติไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวภูเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวต่างประเทศต่างประเทศส่วนใหญ่จะไปไม่เป็นกลุ่มขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่ามันต้องแบบมันยุ่งยากแต่ถ้าแบบไปเป็นกลุ่มอ่ะส่วนใหญ่ไปทะเล
อืม
ถ้าไปกันสองคนเนี่ยมันแบบมันดูเหมือนเป็นแฟนกันอ่ะแต่ถ้าไปทะเลเนี่ยมันต้องแบบเฮ้ยไปไหมแกไปไหมแกแต่ถ้าแบบว่า ถ้ามันเหลือแค่สองคนนะส่วนใหญ่คนไทยจะ cancel ไม่ไป
โอ้ พอพอน้อยๆบางคนเขาจะแบบไม่ไปเลยดีกว่ามันไม่สนุกหรือว่า
เออ ไม่ไปละ ไว้รอเพื่อน
รอเพื่อนเพราะบางคนเขาเป็นเพื่อนกลุ่มใหญ่อะเหมือนตอนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยสมมติเด็กๆจะคบกันแบบห้าถึงสิบคนเป็นเป็นแก๊งแล้วเวลาไปก็อยากไปกันเยอะๆไปพร้อมๆกัน
ๆอืม ใช่ ใช่
หรือว่าถ้าสนิทกับแม่คนไหนที่แบบแม่ใจดีแม่พาไปพาไปได้ด้วยได้
อืม ใช่
ถ้าแบบไปแล้วเพื่อนไม่เครียดไปได้
ถ้ามีกรณีเดียวที่แม่เพื่อนไปด้วยได้คือแม่เพื่อนต้องวัยรุ่น
ใช่
อ๋อ
ต้องแบบว่าเข้าใจวัยรุ่นเป็นสายเปย์หรือแบบหัวใจวัยรุ่นอะ
อืม
young at heart อะ
อ่า
อืม
แต่ถ้าแบบไปแบบแก่ๆแบบ boomer เลยอะเด็กๆก็จะไม่ค่อยโอเค
จะไม่ได้อยากให้ไป
คนเกาหลีก็ไปกลุ่มไป
เออ
อืม
นะแต่ว่าสมมติแม่ไปเที่ยวด้วยไหม
เออ
น่าจะแม่ไม่ไปหรือว่าเพื่อนไม่ไป
อ่าโอเค
เออ
ก็คืออยากเที่ยวแบบเป็นแก๊งที่แบบอายุพอๆกันทำอะไรคล้ายๆกันได้ใช่ไหม
ใช่
อืม
แล้วว่าคนไทยบางทีก็มีความเกรงใจบางคนอาจจะไม่ได้อยากให้ไปหรอกแต่พอเขาพูดมาแล้วว่าพาแม่ไปด้วยได้ไหมแล้วจะบอกว่าไม่ได้มันก็ดูใจร้าย
อืม มีอีกเคสหนึ่งที่นึกออกรู้แล้วทำไมแม่เพื่อนไปด้วยได้ บางทีเด็กไทยอ่ะไปเที่ยวทะเลใช่ไหมไปเที่ยวกันห้าหกคน ก็ไม่อยากจะไปเช่าบ้านแต่ว่าคนที่เป็นเจ้าของบ้านก็เป็นแม่เพื่อน
อ่าถูก
<laughs> จริงๆมันมีจริงนะคือบอกว่าเฮ้ยไปเที่ยวไหมแต่ว่าแม่อยู่บ้านด้วยพอดีนะที่แบบหัวหินอะไรเงี้ย
อืม
for example ดังนั้นทุกคนก็บอกเออก็ดีไม่ต้องไปเช่าบ้านก็เลยไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่ต่างจังหวัดแล้วก็เจอแม่เพื่อนด้วยแม่เพื่อนก็เหมือนแบบว่าก็ take care
อืมก็ดูแล
ก็ treat ด้วย
take care เลี้ยงข้าว
อืม
สมมติซีกับยอนเป็นเพื่อนกันแล้วซีไปเพื่อนกับไปเที่ยวกับเพื่อนมหาลัยยอนไปด้วยไปด้วยได้
อืม อืม
<laughs> ไปด้วยได้
ยอมไปด้วยได้ซีบอกว่าเออเนี่ยเพื่อนเกาหลีไปด้วยได้ไหมเพื่อนก็บอกว่าอ๋อได้มาดิเป็นผู้หญิงไม่เป็นไรได้
อืม ได้
น่าจะคนเกาหลีเนาะ ตั้งแต่แรกไม่ถาม
ไม่ทำเลยเหรอ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ไป
ไม่ชวน
ไม่ถามว่าไป
ไม่ชวนด้วยเพราะว่าอันนี้คือกรุ๊ปเที่ยวมหาลัยเพื่อน
อ๋
อืม
มหาลัยก็เลย
อืม
อ
คิดว่าเออไม่ชวนคนอื่น
อื
ที่ไม่เกี่ยวกับมหาลัย
ม มันจะต้องมีเซ็นเซอร์ว่าแบบสมมติจะพายอนไปเจอเพื่อนทีมอย่างเงี้ย
อืม
ทีมก็ต้องคิดแล้วว่าเพื่อนทีมกับยอนเนี่ยเข้ากันได้ไหม
เนาะ
อืม
ทุกคนดูแบบ easy going ไหมทุกคนดู friendly ไหมแต่ถ้ามองแล้วแบบ
ใช่
imagine แล้วแบบเข้ากันไม่ได้เลยก็จะไม่พาไปแล้วก็จะไม่ถามเลย
ไม่พาไป
อ๋อ
อ่า
โอเค
ใช่
เข้าใจ
เพื่อนทำงานคือเพื่อนทำงานเพื่อนเรียนคือเพื่อนเรียน
ใช่ มันไม่ได้เลย
คนไทยอาจจะ mix mix ไหม
mix เราเป็นเพื่อนกันได้หมดนะ
เพื่อนร่วมงานเพื่อนมหาลัยเพื่อนมต้นบางทีก็มา cross กันได้
ใช่
เพื่อนร่วมโรงเรียน
อืม
โรงเรียนเดียวกันอย่างเงี้ยแล้วก็ย้ายไปมหาลัยเดียวกันก็ก็ mix mix อ่ะ
ใช่ปนปนได้หมด
เออคนไทยชิวๆ ใช่ไหม
เออชิ
ชิว
ชิ
วๆมาแล้ว <laughs>
วๆชิวๆมาแล้วมาคำถามแรกเลยเหรอ
Conclusion เราคุยกันที่ part หนึ่งคนไทยชิลๆคนไทยสบายๆใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
โอเคทำไม คนไทยเวลาขับรถ
ๆขับรถ
ไม่ชิลๆทำไม
อ๋อ
อันนี้เวลายอนขับรถแล้วก็ยอนอยากเปลี่ยน
อ่า
เลน
เลน
อืม
แล้วก็
อืม
อืมอืม
เปิดไฟปุ๊บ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 
อืม
ทุกคนเร่งเครื่อง แข่
<laughs> ใช่
แข่ง
งมากอ้าวไม่ยอมยอมเข้าด้วย
<laughs>
ไม่ชิว
เป็นคำถามที่ดีนะเพราะว่าพี่เคยพี่เป็นคนขับรถคนหนึ่ง
ต้องถามวิธีไม่ใช่ขับรถ อืม
รู้สึกเหมือนกันแต่ว่าคนไทยขับรถไม่ชิวๆเนี่ยเกิดขึ้นเฉพาะกรุงเทพนะ
ๆอ๋อ
ถ้าย้อนสังเกต outside of Bangkok เนี่ยส่วนใหญ่คนไทยขับรถชิลไม่รีบ ไม่แบบจี้อ่ะไม่จี้แต่ถ้าเป็นที่กรุงเทพเนี่ย ไม่รู้อ่ะมันเป็น culture ของการขับรถที่กรุงเทพแล้วอ่ะทุกคนต้องรีบแย่งกินแย่งกันใช้แล้วแบบต้องรีบแทรกถ้าเกิดตบไฟเลี้ยวแล้วแบบแปลว่าไปไม่ได้ไป คือถ้าตบไฟเลี้ยวนะแล้วแบบไม่มีใครให้ไปเพราะทุกคนจะแซง
อะไร
มัน เหมือน มันเป็นถ้าเราถ้าเราเป็นคนที่แบบว่า รอรอให้ได้ไปรอให้คนให้ทางเราอะ เราไม่มีวันได้ไป งงไหม
งง
งงใช่ไหม อธิบาย
ซีไม่ขับรถไงประเด็นคือซีอะไม่ขับรถ
คือ คือทีมอะเป็นคนต่างจังหวัดใช่ไหมสมัยก่อนเราก็ขับรถแบบอืมไม่รีบพอตบไฟเลี้ยวปุ๊บทุกคนเขาก็ให้เราไปแล้วก็ขับไม่รีบแต่พอมากรุงเทพอ่ะพอเราตบไฟเลี้ยวปุ๊บไม่มีใครให้เราไปเหมือนที่ยอนบอกอะทุกคนแบบวู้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 แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ไปสักทีเราอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเห็นแก่ตัว
เนาะ
เหมือนว่าต้อง selfish อ่ะเพราะถ้าเราไม่ selfish เราก็ไม่ได้ไป
อืม ไปไม่ได้
สุดท้ายมันมันกลายเป็นแบบว่ามันหล่อหลอมมัน shape up ว่าโอเค that's that's how I have to drive อะ
แค่ที่กรุงเทพ
จริงๆ only only in Bangkok นะใช่ต่างจังหวัดจะไม่เป็นนะ
กรุงเทพ โอ้แต่คนขับคนเกาหลีอะขับรถแบบเร็วมากเลยนะ
เออ
เร็วด้วยใช่
ก็ไม่ชิล
ใช่
ไม่ชิว
ไม่ชิล
ไม่แต่มันเข้าใจคำถามยอนเนี่ยเพราะว่าคนเกาหลีเขารีบใช่ไหมเวลาขับรถเขาก็รีบ
เขารีบอยู่แล้ว
รีบใช่
ตามแต่คนไทยชิลๆช้าๆทำไมเวลาขับรถ
ไม่ละไม่รีบเออไม่รีบ
เร่งแล้วไม่แล้วแล้วรีบเข้าใจละ
เออเข้าใจ
มันแปลก
เออมัน
อีกปัญหาหนึ่งเพราะว่าที่กรุงเทพอะรถติด
เออ
อ่า
คนไทยคนขับรถหงุดหงิด
อืม
หงุดหงิดอารมณ์เสียง่ายโมโหแบบมันเหนื่อยขับรถแล้วมันนานอ่ะ
อืม
ใช่
เวลาเราให้ใครไปมันแบบโอ้ยเสียเวลาอย่างเงี้ยเราก็เลยไป
เออไม่อยากอยู่ที่ในรถนาน
อ่าใช่ใช่
ใช่เพราะต่างจังหวัดรถไม่ติด
ๆเออ
คนไทยก็เลยขับแบบ
ชิวๆใช่
ชิว
โอเค
อันนี้คืออะไร circle
วงกลม
วงกลมอืม
ๆวงกลม
สมมติว่าที่เกาหลีถ้าใช้ circle คือ
อืม
ที่สิ่งที่ถูกต้อง
อ่า
ถ้าอันนี้
ผิด
ผิด
ผิดโอเค
บูอืม
สมมติทำข้อสอบเด็กๆเราจะมีข้อสอบสองแบบก็คือฝนวงกลมวูบกับกากบาท
อืม อืม
เออ
กากบาทคือการเลือกข้อที่ถูก
อืมอืม อืม
ใช่งงก็คือกากบาทคือ ไม่ทุกประเทศอะก็อันนี้ไม่ถูกใช่ไหม
ไม่ถูก
แปลว่าแปลว่าถูกนี่คือข้อที่ถูกตอนทำ
แต่ทำไมที่ไทยอะ
test อะต้องกากบาททุกมีสี่ข้อเราเอาข้อนี้ก็ต้องกากบาทข้อนี้ปุ๊บปุ๊บทำไมเอ้าเดี๋ยวนะทั่วโลกเขาไม่กากบาทกันเหรอ Nope.
อันนี้คือผิด
แล้วเขาทำไง
ฮะ
เออไม่ถูกต้อง
ติ๊กถูกเหรอ
เฮ้ยนี่คือถูกต้องนี่คือข้อที่ถูก
ใช่กากบาท
That's the right answer นะ
ก็เลยยองก็เวลาสอนภาษาเกาหลีแล้วก็เอออันนี้ถูกต้องนะ เออไม่ใช่ไม่ใช่แบบแบบนี้
ไม่ใช่
ไม่อันนี้ถูกต้อง
อ่ะถ้าจะใช้วงกลมเราใช้ในกรณีที่สมมติว่า
เออ
เป็นชื่ออะไรนายนางนางสาวเราจะวงอันที่เราเป็นอันนั้น เข้าใจไหมเดี๋ยวเข้า
นี่อันนี้ก็ถูกต้องไงถูกต้องใช่นาย
ใช่ชื่ออันนี้
อ๋อวงย้อนวงอย่างนี้ใช่ไหม
ทำไมไม่ใช่กากบาทเนี่ยไม่ใช่
วงกลม วงกลม
กากบาทอันนี้คือไม่ไม่
กากบาท
วงกลม
ถูกต้อง
ถ้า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 เป็นนาย slash นางนางสาวเนี่ย
ต้องกากบาทเลย
วงกลม ไม่กากบาทแปลว่าไม่เอา
วงกลม เออไม่เอา
สมมติถ้าถ้าเป็นนายนางนางสาวทีมก็จะ วงกลมที่นาย
อืม
ทีมจะไม่กากบาท ถ้าถ้ากากบาทนายนะแปลว่าทีมต้องเลือกนางสาวหรือนาง
ใช่
แต่สำหรับยอนเวลาดูอ๋อโอเคเข้าใจว่าคนไทยเวลาถูกต้องใช้กากบาทเออถ้างั้นนายก็โอเคกากบาท
ใช่
no
ไม่แปลว่าไม่เอาแปลว่าเราไม่ใช่นาย
มันแล้วแต่กรณี
เลือกตั้ง
อ๋อเลือกตั้งกากบาทใช่
ใช่กากบาท
เออกากบาท
ไม่เอาคนนี้หรือ
เอา
เอาเอาคนนี้
เอาเอาเลือกตั้งคือเอาคนนี้
อะไรอะ
เอาแล้วเกาหลีเลือกตั้งกันยังไงอะ
เออ
วงกลมเหรอ
วงกลมเหรอ
จริงๆแล้วที่เกาหลีมีเป็นสแตมป์เกาหลีต้อง
อ๋
อืม
ใช้สแตมป์อย่างเดียว
อ
อืมอืมอืม
อืมแต่ที่สมมติว่าที่มหาลัยที่โรงเรียนแต่เวลาใช้แบบ
อืมอืม
กลมๆใช่
อ๋อโอเค
เหรอ
อ๋ออันนี้เพิ่งรู้
สมมติมีห้าเบอร์ยอนก็ต้องสมมติจะเลือกเบอร์สามยอนก็ต้องวงกลมเบอร์สาม
เลือก
อ๋อกากบาท
อ๋อของเรากากบาทนะ
ก็กลับมาคือไม่เอาที่เกาหลีไม่เอา
อ๋
อ๋
เออผิด
อเอาแล้วไม่เคยรู้มา
อ
ไม่เอา
ก่อนเลยอ่ะ
เออเออไม่เคยรู้เอออันนี้แปลกดีแฮะ
นี่เป็นประเด็นที่ ไม่แปลกแล้วที่อยู่มาเก้าปีถึงเราถึงยังเรายังไม่เรายังงงเลย
เอ้ยงงเพราะยอมเพิ่งไปเรียนภาษาไทยมาใช่ไหมแล้วเขาให้เลือกใช่ไหม
ไม่แล้วก็เวลาดูปีที่แล้วสองสองปีที่แล้วน่าจะดูเลือกตั้งอ่ะทุกคนกากบาทอ๋อไม่เอาคนนี้
อืมอืม เอาเอาเอา
เอาแปลว่าเอานะครับ
เอ๊ะเข้าใจแบบนี้หรือเปล่าเขาเข้าใจแบบนี้หรือเปล่าไม่เอา
สมัยเด็กๆที่เรียนมา มันจะมีคำสั่งเลยว่าจงกากบาทข้อที่ถูกต้อง
ใช่
อันนี้เป็นแบบเป็นวลีแบบ common common แบบ questions เลยนะ จงกากบาทข้อที่ถูกต้อง ดังนั้นเราก็จะชินว่าการกากบาทเนี้ยคือการเลือกข้อที่ถูกต้อง
อื
อ่า
มกากบาทแล้วก็ไม่ถูกต้องอ่ะยังไง
ไม่ถูกต้องไม่ต้องทำไงแล้วก็เลือกมันจะมีสี่ข้อให้เลือกแล้วก็เลือกเฉพาะข้อที่ถูก
ใช่ ใช่ สมมติข้อที่ถูกคือขอไข่แล้วก็กากบาทขอไข่
ใช่
แล้วของยอนทำไง สมมติว่ามี A B C D
วงกลม
อืม
ข้อที่ถูกต้องของยอนทำไงวงกลมเหรอ
ใช่กลมๆหรือว่าอันนี้
อ๋อติ๊กถูก
คลิกถูก อ๋อ
เออว่ะ
คนไทยเราส่วนใหญ่กากบาทนะพี่ว่า
ใช่กากบาท
เราถูกสอนมาให้กากบาทเยอะ
อืมถ้ามีช้อยส์จะเป็นกากบาท
ใช่
ถ้าที่เกาหลีนะถ้าแค่กากบาทแล้วก็น่าจะให้ครัว แล้วอะไร
ข้อไหนถูก
เลือกอะไรเลือกอะไร
โอ๊ต
อ๋องงเลย
เอองงอ่ะงงอ่ะเป็นไปได้ไงเนาะ
เออก็จริงเนาะ
ทำไม คนไทย เวลาซื้อรถ
อือฮึ
ซื้อรถแล้วก็มี
ป้ายทะเบียนรถ
ป้ายป้ายทะเบียนรถ
โอเค
อือฮึ
แล้วก็ไปซื้อหวย
ไปซื้อหวย
แล้วก็บอกตามรถทำไมอะ เลขเลขตามรถ
อ่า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 ซีตอบไหม
ตอบตอบให้นะ
ซีตอบให้อ่าเรื่องนี้ซีน่าจะถนัด
ซีว่านะ ปกติอะไม่เล่นลอตเตอรี่อะบอกก่อนแต่เข้าใจว่าคนไทยเนี่ยชอบซื้อหวยชอบซื้อลอตเตอรี่
อืม
บางคนซื้อทุกงวด
อันนี้รู้
แล้วอะไรที่มันสามารถ บอกเป็นเลขได้อะเขาก็จะเอาไปซื้อโดยการที่อะไรซื้อของใหม่มาซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่เขาถือว่าเลขนั้นอะจะนำโชคเขาก็จะเอาเลขนั้นอะไปซื้อหวย
อืม ใช่ ใช่
อ๋ออันนี้หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าเฉพาะรถใช่ไหมอ๋
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทุกอย่างในโลกนี้
อ
ใช่ รวมไปถึงสมมติยอมไปซื้อบ้านใหม่แล้วได้เลขที่หนึ่งสี่ห้ายอนก็จะบอกทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยไปซื้อเลขหรือยังหนึ่งสี่ห้าเนี่ย
ทะเบียนบ้าน
it could be your lucky numbers อะไรเงี้ย
ใช่ วันเกิดก็ได้สมมติว่าอ่ะใครตายเรารู้ไหมเรื่องเนี้ยสมมติว่ามีใครมีใครตายไปงานศพเขาจะถามว่าคนตายอายุเท่าไหร่เหรอแล้วก็เอาเลข
เออ เออ
<laughs> อายุคนตายไปซื้อหวย
อันนี้จริงเหรอ
จริงพี่ไปดูได้
จริงเหรอ
เออคนไทยเอาทุกอย่างไปตีเป็นเลขได้หมด
ใช่ใช่อันนี้จริงอันนี้ยอมรับยืนยันเลยสมมุติว่าเมื่อคืนฝันฝันเห็นงู
อืม
เวลาไปเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนก็บอกว่าเอาไปตีเป็นเลขสิ
อืม
งู search อินเทอร์เน็ตเลยว่าฝันเห็นงูซื้อเลขอะไรดี จริงๆอันนี้จริงๆอันนี้
แล้วใครตอบอ่ะ
โอ้มีเยอะแยะแบบ horoscope ไทย horoscope สนุกกระปุกอะไรเงี้ยมันจะเป็นเว็บแบบ variety เว็บไซต์เขาก็จะมีว่าฝันเห็นงูฝันเห็นเสือฝันเห็นเด็กต้องซื้อเลขแปดเก้าซื้อเลขห้าหกซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยอมต้องลอง <laughs> ยอมต้องลอง
ใช่
ซึ่งซึ่งทีมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะแบบ
อืม
แต่ว่าหลายๆคนเป็นนะ
อ่า ซึ่งไม่ไม่ได้เล่นเพราะว่าคิดตัวเองไม่มีดวงก็เลยไม่ซื้อก็เลยไม่รู้ว่ามันถูกไม่ถูก
อืม
อันนี้เกี่ยวกับแค่ฉันไหมสมมติว่าฉันซื้อรถ
อืม
อืม
แล้วก็ ทีมทำอย่างว่าเออ
อืม
เลขอะไร
ได้
แล้วก็ซื้อทีมจะซื้อเลขอันนั้น
ก็มีก็มีคนทำ
เพราะว่าไม่เกี่ยวอ่ะ
คือคือถ้าเราเป็นเพื่อนยอนอ่ะเราคงไม่ซื้อเพราะว่ามันเป็นรถยอนแต่ถ้าเราเป็นพ่อแม่
อืม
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 เราเป็นญาติเราก็แบบว่าอ่ะ
อืมใช่ใช่
ถามว่า
you are my cousin อ่ะ you are my my kids อะไรอย่างเงี้ย
อื ม
my children เราก็แบบซื้อหน่อยเพื่อความแบบมงคลเพื่อความแบบ blessing อ่ะ
ไม่ประเด็นซิว่าประเด็นคืออะไรบ้างคือคนไทยอ่ะจะซื้อหวยอยู่แล้วแต่ไม่รู้ซื้อเลขอะไรดีก็เลยหาอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ใช่
คือ หา หาความเชื่อมโยง
เลขอะไร
เอออาจจะใช่อยู่
อะไรก็ได้
ใช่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  หาความเชื่อมโยง
เอาโอเค
ก็มันเลยมีหลายครั้งไงสมมติพรุ่งนี้หวยออกวันนี้คืนนี้เราฝันถึงอะไรสักอย่างเราก็เลยซื้อตามที่เราฝัน
อืม
จริงๆจริงๆจริง
เออใช่ ที่ออฟฟิศ พี่ๆเขาก็เล่นกันทุกทุกงวดเป็นปกติอยู่ดีเขาแบบวันนี้ต้องซื้อหวยซื้ออะไรดี
ๆเออ เออ
เมื่อคืนซีแกฝันอะไรนะแกเล่าให้ฟังหน่อยอย่างนี้ก็ได้
เออ
แบบเออเมื่อคืนฝันถึงนี้พี่เขาไปตีหวยอะไรของเขาอ่ะ ใช่
คนเกาหลีเขาไม่มีหรอแบบว่าคืนนี้ฝันแล้วพรุ่งนี้เอาไปซื้อหวย
มีมีแต่
เอามีใช่ไหม
มีแต่ว่าเกี่ยวกับฟันแล้วก็เกี่ยวกับน่าจะส่วนตัวเองไม่
เออ
อ๋อคนอื่น
เกี่ยวกับ เออคนอื่นแล้วก็ไม่เกี่ยวสื่อโรดอะไรเลขแบบนั้น
คนอื่น
อืมอืม
อื
ไม่เกี่ยว
อ
มื
ม
คุณทีมกับคุณซีชอบกินกาแฟไหม
ชอบค่ะ
ชอบ
กิน ชอบกินหวานไหม
หวานน้อย
หวานน้อย
ไม่ชอบหวานเลย
ใช่ไหมโอเคย้อนมีคำถาม
อ่ะ
คนย้อนเห็นย้อนเจอคนไทยทุกคนอ่ะ ไม่ชอบหวานแล้วก็ทุกคนเวลาสั่งกาแฟอ่ะ เอ่อหวานน้อยค่ะหรือไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะ
อ่า อ่า
แต่ทำไมที่ไทยประเทศไทย standard
ถึงใส่น้ำตาล
ใช่
อ่า
ถ้าไม่พูดอ่ะก็หวานมาก
อ่า
อืม
ๆใช่
โอเค
คนเกาหลีก็เวลามาเที่ยวที่ที่ไทย
อืม
อืม
ทุกคนเขียนที่บล็อกด้วยนะถ้าที่ไทยอ่ะเวลาสั่งกาแฟอ่ะไม่บอก
จะหวาน
ไม่หวานอืมแถมงั้นหวานมากๆนะคะทุกคนแ
อื
อืม
บบนี้
มอ่ะ
แต่คนไทยก็ถ้าสมมติว่าคนไทยชอบหวานแถมงั้นย้อนเข้าใจแต่คนไทยก็ไม่ชอบหวานแต่ทำไมทุก
อืม
standard คือหวานอยู่แล้ว
ไม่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 จริง
ไม่จริง
คนไทยชอบหวาน
จริงเหรอ
เออ
จริงคนไทยชอบของหวาน
ใช่คนไทยชอบของหวาน
ใช่ต้องแก้ตรงนี้ก่อนเลย
ไม่ชอบของหวานแต่
ชอบกาแฟหวานด้วย
กาแฟ อ๋อ
ใช่ ชอบกาแฟหวานชอบผลไม้ที่หวานอะไรที่แบบของหวาน ชอบหวานหมดเลย
อ๋อ
ถูกแต่คนที่สั่งหวานน้อยมันมีสองแบบก็คือไม่ชอบกินหวานจริงๆกับ
อืม อืม อืม
ห่วงเรื่องสุขภาพ
อืม
อื
อืม
อืม
ม
แต่ถ้าบางคนอ่ะเขาก็อยากกินหวานแหละแต่เขาแบบ ห่วงสุขภาพเออหวานน้อยก็ได้
คืออย่างเนี้ยเป็นคนไม่ชอบหวานเลย
อ่า
เวลาสั่งหวานน้อยเนี่ยหวานอยู่ดี หวานมากด้วยก็เลยเคยถามว่าแบบหวานน้อยเนี่ยใส่กี่ช็อตเขาบอกว่าอ๋อจากสามสิบซีซีอ่ะเขาใส่เหลือยี่สิบหรือสิบห้าซึ่งมันเป็นไซรัปอ่ะมันเยอะมากเราก็บอกว่าใส่สักหนึ่งซีซีได้ไหม เพราะเราไม่อยากได้หวานเลยหรือบางครั้งเราไม่อยากได้หวานจริงๆเราก็บอกว่า
อืม
ไม่ใส่เลย no syrup no sugar no sweetness sweetener แบบหมดเลย
ถ้างั้นน่าจะย้อนจอคนไทยที่แค่ไม่ชอบ
หวาน
หวานเออ
เออคือทีมว่าคนไทยอ่ะโดยแบบทั่วไปนะชอบหวานเพราะว่ามันมีเทรนด์เรื่องดื่มของหวานมาเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นชาวะ
ชานมไข่มุก
ชานมไข่มุก
เออ
ชาเขียวที่เมื่อก่อนซื้อแล้วแบบชิงโชคชาเขียวก็หวาน
ชาเออ
อะไรอีกอะน้ำชาดำเย็นชาเย็นโอเลี้ยงอะไรเงี้ยหวานหมดเลยเก๊กฮวยก็หวาน
น้ำอัดลม ต่างๆใช่
เออ
แล้วมันขายดี
แล้วมันขายดีเพราะมันสดชื่นกินแล้วมันแบบโอ้โหเราได้น้ำตาลเลย
ใช่เขาก็เลยคงติดมาตั้งแต่ตอนนั้นว่ามันต้องหวานอืมแต่พอคนสมัยใหม่อ่ะเริ่มเข้าใจว่าอ๋อน้ำตาลมันไม่ดีเราควรจะกินหวานให้น้อยลงเขาก็เลยจะสั่งแล้วแค่หวานน้อยค่ะอะไร
ใช่ ใช่ แต่ก็ยังหวานอยู่ดีใช่อาจจะขอเถียงเลยเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบกินหวานเลยก็รู้สึกว่าขนาดสั่งหวานน้อยชานมไข่มุกนะไปสั่งได้เลย
แต่ก็
ทุกที่พอบอกสั่งหวานน้อยนะหวานมาก
อันนี้ยอน agree เพราะว่ายอนจริงๆชอบกินหวาน
เออ
แล้วก็ยอนปกเวลามาครั้งแรกไทยอ่ะ
เออ
ยอนเวลาสั่งเครื่องดื่มอ่ะ
เออ
อ๋อ ยอนตอนนั้นพูดภาษาไทยไม่เก่งแต่
เออ
หวานมากๆค่ะ
โอ้
โอ้โหถ้าหวานมากๆนี่คือ
หวานมากๆหวานมากๆจริง
<laughs> ถ้าอย่างนี้อย่าพูด
ขึ้นตาเลย
ๆตอนนี้เริ่มพูดว่าเออกลางค่ะ
มากจริง
เพราะถ้าบอกหวานมากๆคนไทยแบบโอ้โหแทบจะเทน้ำเชื่อมลงไปเลยอะ
ๆอืม หวานสองร้อย
ใช่
ใช่ยังคิดน่าจะหนึ่งร้อยหวานมากๆค่ะไม่ใช่ <laughs> ประมาณสองร้อยสามร้อยแล้ว
จริงๆอะแอบอิจฉานะอย่างสมมติว่าเกาหลีญี่ปุ่นเวลาเราไปสั่งกาแฟเขาจะแยกไอ้ไซรัป
อืม
เออใช่
ให้ สมมติสั่งกาแฟเขาได้กาแฟมาแล้วเขาแยกไซรัปหรือเขาให้ไปตักไซรัปเองแต่ที่ไทยอะคือถ้าเราไม่เบรกเขาตั้งแต่แรกนะเขาใส่เลย
อืม อืม ถูก
อ๋อใช่
แล้วแบบอ้าวเราสั่งหวานน้อยหรือเราสั่งไม่หวานเลยแล้วบางทีเขาใส่เขาลืม เราก็ต้องบอกขอให้เขาแบบทำใหม่เลย เออแต่ต้องบอกว่าคนทั่วไปอะเขาชอบหวาน
อ๋อถ้างั้นยอน
อืมกาแฟโบราณรู้จักไหม
รู้รู้
เออหวานมาก แต่อร่อยมาก
ฉ่ำมาก
รู้เขาพูดโบราณ
<laughs> เห็นไหม
ถ้างั้นยอนเข้าใจผิด <laughs> คิดว่าคนไทยไม่ชอบกินหวาน
เอางี้คนเกาหลีเขาชอบหวานไหม
ไม่
คนไทยกับคนเกาหลีใครชอบหวานมากกว่ากัน
คิดว่าคนไทย
จริงเหรอ อ๋อ
อืม
กินขนมหวานระหว่างวันไหม
เพราะว่า ใช่ขนมหวานก็น่าจะ เออไม่รู้ว่าคนไทยชอบมากกว่าแต่เวลายอนกินขนมหวาน
อืม
อืมอืม
เปรียบเทียบไทยกับเกาหลี
อืม
อืม
ของไทยหวาน
หวาน
หวาน
กว่า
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 อ่าโอเค
อืมทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
อืม
โอ้โหหวานมาก
มากมากมาก
ใช่
มาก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 
เห็นไหมคนไทยชอบกินหวาน
เออใช่ใช่ดีนะเดี๋ยวนี้ชานมไข่มุกอะเขามีให้เลือกว่าหวานร้อยหวานห้าสิบหวานยี่สิบห้าหวานศูนย์
อืม
แล้ววันศูนย์
หวานศูนย์
ยี่สิบห้า
นี่ยี่สิบห้านี่เท่าไหร่
ตอนนี้ห้าสิบ
ห้าสิบ
ตอนแรกหนึ่งร้อยแต่ตอนนี้ห้าสิบ
หนึ่งร้อย
<laughs>
พยายามลดใช่ไหมอืม
ตอนนี้ห้าสิบห้าสิบแต่น่าจะถ้าย้อนกลับเกาหลีน่าจะหนึ่งร้อย
อ๋อเพราะเกาหลีไม่หวาน
อ๋อ
ตอนนี้มีโทรศัพท์ไหมไม่มีใช่ไหม
ต้องห้องนู้นที่พิมพ์น่าจะมีเอาเอาไหมให้พี่หยิบไหม
นี่ไงมี
อ่ะ
ดีไหม
โอเค
โอเค
ยอนเห็นคนไทยหลายๆคนที่โทรศัพท์สกรีนอะเป็นสมดวง
เสริมดวง
ใช่
อ๋อ
เป็นที่สกรีนนะก็เป็นอะไร
พี่ทีมโชว์
คืออะไร นี่นี่
นี่คือหนึ่งในนั้นเสริมดวง
นี่
ก็มูมูไงมู
แต่จริงๆเยอะมากเวลายังเจอคนไทยอ่ะอันนี้เยอะมากไม่อันนี้นิดหน่อยน่ารักแต่
เออ
น่ากลัวก็มี
เออเออเออ
ใช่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 
น่ากลัวมีน่ากลัวใช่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 
น่ากลัวก็มีอันนี้ คิว อาร์ code จ่ายตังค์ คิว อาร์ code คือทุกคนจ่ายตังค์ได้เสริมดวงจริง
อ๋อ
เสริมดวงนี่ใส่คิวอาร์ code
จ่ายเลยค่ะสแกนมาเลยใช่
สแกนได้เลย
อ่ะสมมติว่ายอนจะให้เราจ่ายค่าอะไรก่อนก็แล้วแต่แล้วก็ยอนอยากจ่ายก็สแกนเลย <laughs> เน้นสะดวกค่ะ
เน้นสะดวกเน้นเสริมดวงนี่ก็เน้นเสริมดวงเหมือนกัน
ไม่เน้นเสริมดวงเน้นสะดวก
เหมือนอันนี้เป็นมูมูที่แบบว่าถ้าใช้สกรีนนี้แล้วก็จะแบบเงินไหลมาเทมา
ใครบอกใครบอกใคร
ร่ำรวย
เออใครบอก
เอ่ออินเทอร์เน็ต <laughs> อินเทอร์เน็ตบอกไม่มันเคยมีแบบว่าครั้งหนึ่งแบบเบื่อเบื่อไงเบื่อละเปลี่ยนเลยลูกค้าไม่ค่อย confirm งานอะไรเงี้ยพอเปลี่ยนกลับปุ๊บลูกค้า confirm เลย
มันคือความเชื่อนะคะ
ไม่ ยอมบอกไม่
เอาแล้วคนเกาหลีไม่มีหรอสกรีนเสริมดวง
น่าจะบางคนน่าจะมีนะไม่ไม่ได้บอกว่าไม่มีเลยแต่มีแต่น่าจะที่ไทยเยอะกว่ายอนเห็นบ่อยมาก
เออ ยอนไม่ใช่แค่หน้าจอโทรศัพท์เบอร์เสริมดวง
อ๋อใช่
ใช่เบอร์ก็เสริม
ทุกอย่าง
เบอร์อะไรไหนขอดูเบอร์หน่อยเอาเบอร์มานี่เดี๋ยวขอเช็คคะแนนเบอร์ยอนก่อน
น้องบอกว่า เออไม่เป็นไร
นี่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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเบอร์ยอนมาเอาเบอร์ยอนมาเช็ค
ส่วน
โอ้
ติดลบเจ็ดร้อยนี่ไงคะแนนติดลบ minus minus
ไม่สนใจ
ไม่ถ้าเป็นคนไทยหลายคนบอกว่าเอ้ยเนี่ยถ้าช่วงนี้ดวงตกไงเนี่ยเบอร์ไม่ดี that that's the reason
ยอน
<laughs>
<laughs> คือเอางี้ดีกว่า ยอนเบอร์ดีไม่ดีมงคลไม่มงคลไม่รู้แต่ว่าคนที่รับโทรศัพท์ยอนเขารู้
ว่า
ว่าเบอร์ไม่ดีเบอร์ไม่ได้ซื้อ คนไทยรู้
ถ้างั้นยอนควรจะเปลี่ยนไหม
ว่าอันนี้อันนี้คือ
ไม่มัน
depends เลยแล้วแต่
ใช่ individual
ใช่อันนี้แล้วแต่เลย
ก็มันมีหลายครั้งที่แบบว่าเวลาเราจะโทรหาผู้บริหารแล้วแบบอุ๊ย
เบอร์ดีมาก
เบอร์ดีมาก
เราจะรู้
ศูนย์เก้าห้าแปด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 โอ้โหทำไมเบอร์ดีขนาดนี้เลยอะโทรไปโอ้โหเขาเป็นผู้บริหารอีกอีกคนนึงก็ศูนย์เจ็ดหก
no ถ้าศูนย์เจ็ดไม่ดีละ
ศูนย์อะไรสักอย่างศูนย์
อะไรไม่รู้แหละแต่ถ้าแบบว่าเบอร์สวยๆมากๆอ่ะมันจะดูออก
ใช่ แล้วเราก็คือเอาเบอร์เขาที่เป็นผู้บริหารอะมาใส่คะแนนดูโอ้โหเก้าร้อยเก้าสิบเก้าทับหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบทับหนึ่งพัน
อืม
อันนี้ใครเลือก <laughs> ใคร
เขาเขาไม่รู้สินะเขาน่าจะมีแบบว่าคนดูเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ ใช่ เขาเขาจะมีแบบว่าสูตรของเขาว่า ผลบวกของตัวเลขทั้งหมดรวมกันได้เท่าไหร่แล้วเลขเอามารวมกันตัวต่อตัวบวกกันเป็น sum ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ เราไม่รู้เหมือนกันว่า formula เป็นไง
เออไม่รู้คือยังไงเหมือนกันแต่เรารู้กัน
ถ้างั้นทีมบักซีก็ตอนนี้บอกดีมากไหม
อืม ซื้อเบอร์ครับ
ไม่ได้ซื้อ อันนี้มูเต็มที่
ซื้อเบอร์ครับ
ทางนี้คือคือเครื่องกลางไม่ได้มูขนาดนั้นไม่ได้ซื้อแต่ว่าเขาให้เลือกแล้วก็จะเลือกเบอร์ที่มันดูโอเคหน่อยแค่นั้นเอง
เออ
ถ้างั้นเปลี่ยนบอร์ดแล้วก็ซื้อใช่ไหม
ไม่เอาจริงทีมไม่ได้เชื่อมากหรอกแต่ว่า
เชื่อเชื่อมากเชื่อมาก
เชื่อเชื่อมาก
เชื่อมาก
ยอดบอกว่าเชื่อมาก ไม่เราไม่ได้เชื่อมากแต่ว่าเหมือนช่วงหนึ่งเราจะเปลี่ยนงานอะไรเงี้ยที่บ้านก็บอกว่าเนี่ยเบอร์ไม่ดีเลยคะแนนแย่มากชีวิตมันทำให้ไม่ดีอย่างน้อยเชื่อเขาเถอะเขาซื้อให้ แล้วจะทำอะไรก็ทำเดี๋ยวเขาซื้อให้เราแค่ใช้เบอร์นี้ไป
ต้องซื้อนะ
เขาก็บอกอย่างเงี้ยเขา convince แบบนั้นเราก็บอกอ่ะก็ได้ พอหลังจากนั้นพอเราเปลี่ยนเบอร์ปุ๊บเพื่อนเพื่อนหลายคนเราก็เริ่มทักว่าแบบเฮ้ยเบอร์สวยนะเนี่ยเบอร์ดีเนี่ยนี่เบอร์นี้ดีนะ เบอร์นี้นารีอุปถัมภ์ รู้จักคำนี้ไหม
โอ้โหคำยากจังนะ
นี่คำยากอธิบายหน่อยสิ
นารีอุปถัมภ์แปลว่าผู้หญิงจะช่วยสนับสนุน
อืม
อืมผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่จะช่วยสนับสนุนอันเนี้ยเขาเรียกว่านารีอุปถัมภ์
เอออย่างเงี้ยเบอร์ที่ทีมถืออยู่เป็นเบอร์นารีอุปถัมภ์นารีแปลว่าผู้หญิง
อืม
อุปถัมภ์แปลว่าสนับสนุน
อ๋
ใช
ส่งเส่ริม
อ อืม
ทุกอย่าง
ส่งเสริมทุกอย่างอะทั้งด้านเงินด้านแรงด้านดวงด้าน
อืม
ย้อนจริงๆย้อนคนที่ไม่เชื่อก็เลย <laughs> เวลาฟังอันเนี้ยไม่จริงๆตกใจแล้วก็
อ่าอ่า ตกใจไหมเวลามันได้ยิน
ตกใจค่ะ
คนไทยก็ทำหลายๆคน
อืม
บอกว่ายอนบอกอะไรไม่ใช่ F ว่าไม่เป็นไรยอนรู้อยู่แล้วไม่
เราอยู่ รู้อยู่แล้ว
ยังไม่สนใจอันนี้ใช้นานแล้ว
เออ
เออ
แต่คนเกาหลีเชื่อดวงไม่ใช่หรอ
เชื่อดวงแต่ไม่ใช่ว่าน่าจะบอบอโทรศัพท์น่าจะไม่เกี่ยว
อ่า อ่าเขาเชื่อเรื่องอะไรอะดวงอะไร หรือไปหาหมอดู
อืมหาหมอดู
อ
อ๋อโอเคื
ใช่
ม
แล้วก็เออแล้วแต่ที่ฉันเกิดเกิดมา
อ๋อวันเดือนปีเกิด
ใช่
อ
อืื
ม
มอ่าโอเค
อันนั้นยังยังเกี่ยวกับตัวเองไง
beginner
อันนั้นยัง that's beginner level อะ
<laughs> ใช่ beginner level
เชื่อมาก
คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบแล้วแต่คนเนาะ
เออแล้วแต่คน
เออเออเออ
อืมแล้วแต่คนแต่
ใช่ใช่
แต่คนไทยเชื่อเยอะ
คนเกาหลีก็ใช่คนเกาหลีก็แล้วแต่คนแต่
อืม
ยังไม่ได้เจอบ่อยมากที่เกาหลีแต่
อืม
อืม
ที่ไทยเยอะมาก
เจอมากเจอเยอะมาก
เยอะมาก
มาก
อืม
มันไม่ได้หมายความว่าเบอร์แบบว่าแปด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 คือดีนะมันต้องผสมอะไรสักอย่าง
ใช่
อื
หนึ่งอืม
ม
ใช่แปดเก้าเก้าแปดแปดเก้าเก้าแปดแปดอะไรเงี้ยแบบ
<laughs> อะไรแบบนั้นรถ
อ๋อทะเบียนรถยนต์
อันนั้นก็มีใช่ไหม
ก็ใช่ ด้วย
เราว่านะเบอร์โทรอะเอาไว้เสริมดวง เบอร์สวยๆนี่รถยนต์อะ เอาไว้โชว์รวย
โอ
อ๋อไม่เกี่ย้วอันนี้ไม่เกี่ยว
แบบ มันเหมือนแบบโชว์ถ้าทะเบียนแบบหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยคือฉันมีตังค์เพราะว่าค่าทะเบียนอาจจะแบบห้าแสนหนึ่งล้านอะไรเงี้ย
แต่งเก้าเก้าเก้าอันนี้บอดี้
แพง
แพงแพง
แพง
เคโช
เขาอาจจะไม่ได้โชว์รวยก็ได้บางทีเขาอาจจะเขาอาจจะเชื่อว่าเลขนี้นำโชคเขาอืม
ก็ เอออาจจะใช่ก็ได้ แต่อย่างน้อยเขาต้องรวย
อ่ะใช่แต่อย่างน้อยเขาต้องรวย
เขาต้องรวย
อันนี้คือเรื่องอันนี้ fact อันนี้คือ
จริงอันนี้
fact
อย่างน้อยเขาต้องรวยเขาซื้อทะเบียนขนาดนี้ได้ ใช่ใช่ได้ผมอาจจะพูดผิดก็ได้
โอ้
เออ
หรือว่าอันนี้ ศาสนาเกี่ยวด้วยไหม
ศาสนาพุทธเหรอ
อืม
ถ้าศาสนาพุทธเอาจริงๆอ่ะไม่สอนให้เชื่อเรื่องพวกนี้เลย
อืม
อ๋อ
แต่คนไทยอ่ะมันมีก้ำก้ำกึ่งกึ่งระหว่างนับถือพุทธกับนับถือทุกอย่างในโลกนี้พระเจ้าทุกนี่นั่นเรานับถือหมด
อืม อืม
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเรานับถือหมดอืม
อืม จริง
อันนี้น่าจะถามคุณสี่ค่ะ
อ่า
เออยังเห็นนักศึกษาเยอะมากทำไมที่
อ่า หนีบเข็มขัด
ใช่แล้วก็ใส่อันเนี้ย
ให้ดูอย่างหนึ่งคนเข็มขัดในวันที่ใส่เข็มขัดเหมือนกันเข็มขัดปกติอ่ะมันจะมีไอ้นี่ตัวรัดใช่ไหมแล้วมันชอบหาย มันชอบหายไอ้ตัวรัดตัวเนี้ยตรงที่เป็นไอ้เนี้ยเป็นหนังรัดตรงเนี้ยมันชอบหายเราก็เลยใช้ที่หนีบเข็มขัดอะที่หนีบตัวคลิปเนี่ยหนีบ
ใช่ใช่เย็บไม่ได้เหรอ
เย็บเข็มขัดเข้าไปไม่ได้อ๋อเย็บอันใหม่ไม่ได้ <laughs> มันง่ายดินี่คลิปคลิปหนีบแต่เนี้ยใช้ยางมัดผมทุเรศกว่าเดิมแต่นักศึกษาก็คงคิดว่าเออมันง่ายดีแล้วมันก็อยู่หนีบปุ๊บแล้วก็พับไปเลยเก็บ
ไม่สำหรับทีมคิดว่ามันเป็นแฟชั่นนะ
ไม่ใช่
สำหรับสำหรับสำหรับผู้ชายเราเวลาเรามองแบบเห็นผู้หญิงเวลาปี
ผู้ชายไม่ทำ
ผู้ชายไม่ทำ
ผู้ผู้โอ้ผู้ชายไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
ไม่ทำ
ทำไม
เพราะว่าเวลาผู้หญิงอ่ะมหาลัยนะนิสิตนักศึกษาเขาก็จะเอาแบบตุ๊กตาหมี
อ๋อ
เคยเห็นไหมยอนมีคลิปแล้วก็มีตุ๊กตามีตัวอะไรน่ารักน่ารักอ่ะแล้วเขาก็จะหนีบหนีบเข็มขัดเขาจะแบบยึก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 เขาจะใช้โชว์แสดงโชว์ความน่ารักอ่ะ
ใช่ที่เป็นตุ๊กตา อ่า
ถ้าตุ๊กตาแบบแบบนั้นอะยังเข้าใจนะ
เข้าใจได้แต่คลิปหนีบกระดาษพี่ที่ว่ามัน
ใช่
อ๋อ
เป็น
ผมก็ยังเห็นแล้วอันนั้นใช้เพื่อเอกสารไม่ใช่เหรอแต่ทำไมทำที่
apply apply
<laughs> apply
apply
พูดจริงๆว่าตอนเด็กๆก็ใช้
อ๋อเหรอ
มันง่ายมันเป็นของที่หาได้ในโรงเรียนหาได้ในร้านสหกรณ์แล้วเวลาเข็มขัดเราหลุดเรามันรำคาญเราก็ต้องการอะไรห
เออ อ่า
ไม่ไม่ไม่สะดวกเหรอ
นีบ ไม่อะ
มันต่องแต่งรู้จักไหมต่องแต่งเหมือนมันต่องแต่งเนี้ยต่องแต่งใช่
เออใช่เข็มขัดมันห้อยก็ต้องหาอะไรหนีบ
ต่องแต่งต่องแต่ง
ตอนมัธยมก็ทำ
ยังเห็น อันนี้ยังไม่พร้อมออกจากบ้านหรือเปล่า
เขาพร้อมแล้ว
อ้าวแล้วคนเกาหลีไม่ทำหายเหรอตัวรัดอะ ไม่หาย
เห็นเป็นเรื่องปกติเลยนะผู้ชายก็เห็นเด็กมหาลัยอ่ะก็จะหนีบกันอย่างเงี้ยบางคนก็ใช้คลิป
แต่ผู้ชายไม่ทำ
ผู้ชายไม่ทำผู้ชายจะไม่ทำเลยเพราะมันดูแบบแปลกๆ
ผู้ชายไม่ท
เอ้า
แต่ถ้าผู้หญิงก็ทำเป็นเรื่องปกติเลยก็จะคลิปบ้างเอาหมีบ้างเอาตุ๊กตาตัวอะไรกันมาก็ไม่รู้อะ
ำใช่
ลีลักคุมมะอะไรเงี้ยบางที
ไม่เข้าใจไหมว่ามันจะต่องแต่งอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันน่ารำคาญไงเราต้องการให้มันอยู่
ถ้ามันตั้งได้อะตอน
แต่มันไม่ง่าย <laughs> นี่ง่ายกว่านี่ปุ๊บอยู่เลยนิ่งสนิท
อืม แต่ผู้ชายไม่ทำนะ ถ้าถ้าเกิดว่าผู้ชายทำเนี่ย
แปลกอะนะ
ก็ผู้ชายก็เบื่อไงนี่ไง
จะแปลกๆจะแปลกๆจะรู้สึกว่าแบบ จะมีความสาวๆอะถ้าผู้ชายทำ
อ่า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 ใช่
พูดตรงๆจะให้ feel เหมือนกับว่าเขาอาจจะแบบเป็น แอล จี บี ที อะไรเงี้ยมีโอกาสมีโอกาสไม่ทุกคนนะ
อ๋อ ถ้าแอล จี บี ที ก็ใช้ได้ใช่ไหมใช้
มันจะดูสาวๆมันจะ sound looks feminine ถ้าผู้ชายทำอะ
อืม
อ๋อ
แบบอะไรมันหนีบอย่างเงี้ยมัน
ไม่ผู้ชายน่าจะคิดว่ามันไม่เท่อะไรสักอย่างปะ
เออมันแปลกแบบเอาคลิปมาหนีบอะไรเงี้ยไม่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 ท
อืม
ยอมกินอะไร
ำใช่ไหมเรา
คลิปที่อะไร
ใช่เราเราไม่ทำนะ <laughs> แต่ผู้หญิงทำเป็นเรื่องปกติเพราะเห็นบ่อย
เป็นเรื่องปกติ
อ๋อยังยังทำอยู่ใช่ไหมยังก็เห็น
ตอนโตไม่ทำแล้วแต่เด็กๆอะทำ
อืม
เด็กๆก็ทำ
อืม
ยังไม่เคยเห็นยอนอันนี้พูด
อืม
แน่ใจได้คนเกาหลีไม่ได้ใช้
เออไม่ทำ
ไม่ทำ ไม่ได้ใช้
ไปลองไปลอง
เออแปลกดีเนาะ
เออแปลกดีเนอะแปลกที่ยอสงสัยนี่แหละ
โอเค ทุกคนวันนี้คำถามยอนเอามาเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เป็นยังไงบ้างยากไหมคะ
สนุกสนุกยาก
ยากมากยอนคิดได้ยังไงเนี่ย คิดไม่ถึง
ไม่ยาก
ยากเนอะ
ตอบคำถามไหมต้องให้คนดูบอกว่าเออที่เราพูดไปถูกหรือเปล่า
เออถูกไหมครับมันอาจจะมีตกหล่นได้นะเราก็
อืม อืม มาเสริมเสริมได้แล้วกัน
รู้ไม่หมด เสริมเสริมได้
ใช่ทุกคนถ้าก็ another opinion ก็ต้องเขียนคอมเมนต์มาได้นะคะอืมไม่ใช่ว่า
มาช่วยยอนตอบหน่อย
ใช่ใช่ไม่ใช่ว่าจริงๆซีกับทีม พูดถูกต้องไม่ใช่แบบนั้นอืมเดี๋ยวทุกคนเขียนคอมเมนต์ได้นะคะ
อ่า
โอเค
โอเค
แล้วถ้าสงสัยเรื่องเกาหลีก็เขียนคอมเมนต์ได้นะคะ
อืม
โอเคถ้างั้นเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบายครับ